ครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมางัดยางนะครับ เวลางัดนะครับ จะมีวิธีป้องกันวงล้อถลอกได้ยังไงนะครับ อ่าก็พูดถึงนะครับ วิธีการป้องกันซื่อๆนะครับ แต่มันก็คงเป็นไปบ่ได้ดอกว่ามันจะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่บุ้ม ไม่เป็นรอยนะครับ เป็นอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับสำหรับวงล้อนะครับ อ่าวงล้อมีเนียมบางรุ่นแค่เอามือกดเด้อ มันก็เบี้ยวแล้วนะครับ บางยี่ห้อเด้อ นะครับ ดังนั้นถ้าโดนเหล็กงัดยางหรือว่าต้องถามนะครับบ่เหลือครับพี่น้องบิดเบี้ยวแน่นอนนะครับ เอานะครับมื้อนี้เดี๋ยว อ่ามาพูดถึงการงัดนะครับ เวลางัดยาง นะครับ ไอ้พวกวงล้อสีล้อแม็กเขานะครับ อย่างน้อยต้องมีพลาสติกนะครับ อ่าพลาสติกที่มาจากกระป๋องน้ำมันนี่เด้อ นะครับ อย่างน้อยต้องมีพลาสติกรองนะครับ ในการงัดนะครับ อย่างน้อยก็ save สี นะครับบ่ให้สีมันถลอกเด้อพี่น้องนะครับ สีมันถลอกแล้วเขาสิเจ้าสิจมให้นะครับเขาเจ้าสิว่านะครับ เอาเท่าที่ทำได้นะครับ มันเป็นไปบ่ได้นะครับว่าเวลางัดแล้วจะไม่มีรอยนะครับ เพราะว่าบางครั้งวงล้อใหญ่กระทะใหญ่ นะครับเช่น อ่าวงล้อหนึ่งสี่ศูนย์ไปใส่ยางสี่สิบห้าทับ ทับห้าสิบทับแปดสิบอย่างนี้ไง นะครับล้อใหญ่ยางเล็กนะครับ มันก็งัดยากนะครับ บางครั้งบางที วงล้อหนึ่งสองศูนย์ โน่นไปใส่ยางโน่นสองห้าศูนย์ ครับไปใส่ยางเบอร์เจ็ดสิบเบอร์แปดสิบโน่นนะครับ มันก็ยากมันไม่พอดับพอดีกันนะครับ มันก็เลยมีผลทำให้การงัดการล้างนะครับ อันเนื่องมาจากยางมันอาจจะไม่ตกขอบ นะครับ เพราะว่ายางมันวงล้อมันหน่อยวงล้อมันแคบ นะครับ วงล้อมันแคบปั๊บ กดยางยางไม่ตกขอบ หรือเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ให้ยางตกลงมาไง นะครับ ด้วยความหนาของยางเองนะครับ เราไปงัด เกิดการล้างวงล้อบิดเบี้ยว สีถลอก นะครับอย่างน้อยก็ต้องป้องกันให้เขาสักนิดหนึ่งนะครับ เอานะครับ แล้วก็ ผมจะงัดออกนะครับ งัดออกแล้วก็วิธีการเอาเข้าผมจะลองคลิปนี้ ผมจะลองเอาเข้าแบบไม่ใช้เหล็กงัดยาง มาดูซิว่าจะทำยังไงและจะ ทำได้จริงไหม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองเบิ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะครับ ด้วย เนื้อยางกับวงล้อมันไม่แมทกันนะครับ ยางบางตัวแข็งนะครับ ยางบางตัวอ่อนนิ่มนะครับ อ่ะได้บ่ได้เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันครับพี่น้อง จะใช้ด้วยมือเปล่าๆนะครับ งัดยางเข้าเอาเอายางเข้านะครับ จะไม่ใช้เหล็กงัดยางเด้อนะครับอ่ะมาลองดูนะครับ อ่ะนะครับ อย่าลืมพลาสติกรองก่อนนะครับเวลางัดยางนะครับ อันนี้จุบลมนะครับ จุดลมอยู่ตรงนิ้วมือนะครับ เวลางัดต้องงัดฝั่งตรงข้ามนะครับทำยางให้มันตกขอบก่อนนะครับ เอานะครับ นี่นะครับพลาสติกสวมนะครับ นี่ป้องกันไว้เลยนะครับเพื่อนๆ พลาสติกครับ อ่าพลาสติกครับ อ่าเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆก็ออกมาแล้วนะครับ งัดออกมาแล้วก็ เวลามันงัดง่ายก็ไม่ต้องลองก็ได้ครับบ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เวลาเอายางออกก็เอายางตรงที่มันกองกันนะครับ ตรงไหนมันกองกันก็เอาตรงนั้นออกก่อนเด้อ มันจะมักจะกองแถวแถวหัวจุกนี่แหละ อ่านะครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ กับกองมาต่อกันเลยครับพี่น้องนะครับ ไปแกะยางอยู่ครับ ไปแกะยางอยู่ นี่ยางมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะลองใส่แบบไม่ใช้เหล็กงัดยางนะครับ อ้าวยางไหนไฟเด็ก อ่าอยู่นี่นะครับ โอ้ยสิบแตก นะครับ เหงื่อไหลแล้วพี่น้องเหงื่อไหลแล้วครับ อ่ะนะครับ ใส่จุกลมก่อนครับพี่น้องใส่จุกลมก่อนเด้อ นะครับ ใส่ให้ถูกลายนะครับ วิธีการใส่นะครับแบบนี้นะครับ เอายางช่วงนี้เข้าก่อนเอาช่วงจุบลมจุบลมเข้าก่อนเด้อ นะครับ อ่าเริ่มใส่จากจุบลมครับ จุบลม นี่นะครับ จุบลมก่อน อย่างนั้นเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็เติมลมเลยนะครับทีนี้ นะครับก่อนที่จะเติมลมนะครับก่อนที่จะเติมลมกดจุ๊บลมก่อน นะครับถ้ากดได้ก็แสดงว่า ยางมันไม่นั่งจุ๊บลมนะครับจุ๊บลมเข้าได้ปกตินะครับก็ เติมลมได้นะครับ หัวจุบลมหายครับ อ่าเช็คขอบครับยางขึ้นขอบไหมนะครับเช็คก่อนนะครับ ทั้งสองด้านนะครับก็ เป็นอันจบงานส่งงานได้ครับเพื่อนๆนะครับ ง่ายบ่ครับพี่น้องบ่ต้องใส่เหล็กงัดยางครับ บีบเข้าลวดก็ได้ครับยาง นะครับบีบเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ย้ำ มันเป็นเพียงบางยี่ห้อเท่านั้นเด้อ บางยี่ห้อก็ง่ายบีบบ่เข้าแล้วครับพี่น้องแข็งแห้ง แข็งเหลือเกินนะครับ นี่ยี่ห้อนี้ถือว่าเข้าง่ายนะครับ เอานะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับ เอามาฝากมาต้อนพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ